มาจ้า เร่เข้ามาจ้า เสื้อมือสอง งานป้ายไม่ป้ายนะจ้า งานแฟชั่นก็มีจ้า 1 ตัว 199 2 ตัว 250 ค่ะ รับไปเลยนะคะ ช้าหมดอดได้ของถูกจ้า ต้อยติ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง เธอเรียนอยู่ที่กรุงเทพ มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง แวดล้อมกาย มีแต่คนที่ดูเป็นลูกคุณหนูไฮโซ ตอนแรกเธอเข้าใจว่าเพื่อนๆเหล่านั้นก็คงจะเป็นลูกคนรวยไฮโซ แต่พวกนั้นก็กลับเป็นแค่เด็กบ้านนอก มาอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันกับเธอ ต้อยติ่งได้แต่สงสัยว่าคนพวกนั้นเอาเงินมาจากไหนมากมาย ต้อยติ่งเงินเริ่มขาดมือ พยายามขายของมือสองแล้ว แต่ก็ขายไม่ได้สักที เธอขายเสื้อผ้า นั่งเหงื่อไหลใครย้อยอยู่หลายชั่วโมง ได้กำไรมาแค่200 บาท โอ้ย แล้วแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมวะเนี่ยอีต้อย โอ้ย ต้อยติ่งเริ่มรู้สึกท้อใจ ไม่ว่าจะหาเงินทางไหนก็ยังไม่พอใช้จ่ายอยู่ดี จะรบกวนครอบครัว ครอบครัวเธอก็ยากจน โอ้ยต้อยติ่ง โทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ย มันยี่ห้ออะไรอะ ก็ยี่ห้อธรรมดาธรรมดานี่แหละ ฉันไม่มีปัญญาไปซื้อโทรศัพท์แพงๆเหมือนพวกเธอหรอก โอ๊ยตายแล้ว โทรศัพท์เธอ ดูสิ สมัยนี้เขาใช้ iPhone กันแล้วนะจ๊ะ อุ๊ยตายแล้ว น่าสงสารจังเลยอะ <laughs> ต้อยติ่ง iPhone เครื่องหนึ่งตั้งหลายหมื่น ฉันไม่มีเงินซื้อหรอกนะสาลี่ ไม่เอาแบบผ่อนล่ะ สมัยเนี้ยเขามีแบบผ่อนแล้วนะ เธอไม่มีเงินสด เธอก็ใช้เครดิตไปซื้อเอา ผ่อนผ่อนก็เอามาใช้ก่อน ไม่เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าฉันผ่อน แล้วเดือนไหนที่ฉันหาเงินผ่อนมาไม่ได้ ฉันจะทำยังไงอ่ะ นี่แค่เงินกู้ยืมเรียนมาแต่ละเดือน ก็แทบจะไม่พอใช้ ถ้าฉันเอาไปผ่อนโทรศัพท์อีก ตายแน่เลย อุ๊ย สวยๆอย่างเธอไม่ต้องกลัวอดตายหรอกจ้า ต้อยติ่ง ทำงานได้สบายๆเลยเลยจ้ะเธออะ ทำงานอะไรหรอ เธอไม่สงสัยบ้างหรอว่าพวกเราเอาเงินมาจากไหน ซื้อ iPhone ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม Chanel Gucci ฮะ สงสัยแต่ไม่กล้าถาม พวกเราทำงานเป็นเด็กเอ็นน่ะ entertain เธอรู้จักไหมงาน entertain น่ะ โห ยากไหม ทำยากหรือเปล่า โอ้ยไม่ยากเลย ก็แค่ไปนั่งใกล้ๆผู้ชาย เอาอกเอาใจนิดๆหน่อยๆ ก็ได้เงินมาแล้วละจ้ะ ไม่ต้องเอากับแขกแน่นะ อุ้ยไม่ต้องไม่ต้อง เราไม่ได้ NV เราแค่ entertain เฉยๆ สนไหมล่ะ เดือนหนึ่งได้มาหลายหมื่นเลยนะเธอ ก็ได้ ลองดูก็ได้ ต้อยติ่งเริ่มมีความหวังที่จะมีเงินใช้จ่ายหนักมือเหมือนเพื่อนๆ ชมพู่คนที่มาชวนเธอแอบยิ้ม เพราะหาสาวสวยมาให้ลูกค้าได้แล้ว เธอก็จะได้ค่านายหน้า ในที่สุดต้อยติ่งก็ได้มาทำงาน เป็นเด็กเอ็นครั้งแรกในงานวันเกิดใครคนหนึ่ง และมีผู้ชายหน้าตากรัดมันหลายคน เธอเข้าไปนั่งกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของวันเกิด ชมพู่สั่งเธอให้ออดอ้อนออเซาะ เธอก็ทำตาม พี่ขา ให้หนูชงเหล้าให้นะคะ ได้สิจ๊ะ หนูชื่ออะไรล่ะฮะ ต้อยติ่งค่ะ หนูชื่อต้อยติ่ง โฮโหชื่อเฉยนะเราอะหญิงสาวแทบสำลักเหล้ารู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั่งเอาอกเอาใจป้อนเหล้ารินเหล้าให้ น้องรับงาน NV หรือเปล่า NV คืออะไรคะ อย่าทำเป็นไร้เดียงสาไปหน่อยเลยนะ ถ้าออกไปกับพี่ พี่เหมาเลย20ดื่ม ดื่มละหลายร้อยไม่ใช่เหรอ ต้อยติ่งไม่อยากขายตัว แต่เงินก็ล่อตาล่อใจเหลือเกิน ผู้ชายคนนั้นรับปากว่า ถ้าเธอยอมออกไปกับเขาคืนนี้ เธอจะได้เงิน 20,000 บาท รับสิ ทำไมเธอไม่รับ เงินตั้ง 20,000 บาทไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ เธอมาซื้อ iPhone ก็ได้นะต้อยติ่ง ฉันไม่อยากขายตัวชมพู่ แต่ถ้าไม่ทำเธอจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อ iPhone ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนพวกเราล่ะฮะ คิดดูนะ ดูโทรศัพท์เธอสิ ถือไปไหนก็อายใครเขา แต่ถ้าเธอใช้ของดีมียี่ห้อเหมือนเราแล้วก็ไปไหนก็ไม่อายใครนะต้อยติ่ง ด้วยความที่อยากได้อยากมีเหมือนเพื่อนๆ ต้อยติ่งจึงตกลงกลับไปรับงานและยอมมีอะไรกับผู้ชายคนนั้น เขารักและหลงเธอมาก ประเคนให้ทุกอย่าง ทั้งบ้าน รถ ต้อยติ่งจึงมีข้าวของเครื่องใช้มากมายพอๆกับเพื่อนๆ แต่เขามีข้อแม้ว่าเธอจะมีใครนอกจากเขาไม่ได้ ต้อยติ่งรับปาก แต่เพราะเห็นเพื่อนไปเที่ยวยุโรป และผู้ชายที่ดูแลเธอก็ไม่ยอมให้ เธอจึงแอบรับคนดูแลเพิ่ม ถ้าหนูยอมเสี่ย เสี่ยจะให้เงินหนูไปเที่ยวยุโรปได้ไหมคะ หนูอยากไปมาก ได้สิจ๊ะ ยอมเป็นเมียน้อยเสี่ยแล้วก็ เสี่ยให้ได้ทุกอย่าง หนูอยากได้อะไรเสี่ยให้หมดเลย เสี่ยใจดีแบบนี้หนูรักตายเลยค่ะ แต่เสี่ยขออย่างเดียวนะอย่านอกใจเสี่ย เสี่ยไม่ชอบ ไม่ชอบผู้หญิงมั่วๆ ถ้าอยู่กับเสี่ยแล้วห้ามไปมีใครอื่นเข้าใจไหม ต้อยติ่งตกลงรับปากและคอยสับราง วันนี้ไปหาผู้ชงผู้ชายที่ดูแลเธอ วันต่อมาก็ไปหาเสี่ยกรรม วันไหนไม่ได้ไปก็อ้างงานที่มหาวิทยาลัย เธอมีความสุขอยู่บนกองเงินกองทอง มีบ้าน มีรถ มีกระเป๋าแบรนด์เนม มีโทรศัพท์ iPhone แล้วยังได้ไปเที่ยวยุโรปเดือนละหลายครั้งด้วย แต่แล้ววันหนึ่งก็เหมือนฝันร้าย ต้อยติ่งท้องโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก ผู้ชงดีใจมาก เขายังโสดจึงพร้อมจะยอมรับเธอ แต่เสียกรรมมีเมียแล้วจึงไม่อาจรับเธอเป็นเมียได้ ลาออกจากมหาวิทยาลัยแล้วมาแต่งงานกับพี่นะ ต้อยติ่ง พี่ยินดีจะรับผิดชอบ ค่ะพี่ผู้ชง ต้อยติ่งจะแต่งงานกับพี่ค่ะ พี่ยินดีและดีใจมากที่จะได้แต่งงานกับต้อยติ่งนะ เพราะว่าแม่พี่เองก็อยากได้หลาน ถ้ามีหลานชายแล้วก็พี่จะได้สมบัติอีกเยอะแยะเลยเชียวล่ะ ต้อยติ่งโล่งใจที่แก้ปัญหานี้ได้ เธอไม่รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยแล้ว เพราะเรียนไปหางานทำก็เงินเดือนแค่ไม่กี่หมื่น สู้มาเป็นเด็กเสี่ยแบบนี้ไม่ได้ นั่งนั่งนอนนอนเดี๋ยวเงินทองก็ไหลมาเทมา หลังจากที่เธอย้ายไปอยู่กับผู้ชง เธอก็คลอดลูกออกมา แต่ลูกกลับหน้าไม่เหมือนเขาเลยสักนิด ทำให้ผู้ชงแปลกใจ แม่พี่เขาไม่ยอมรับหลานน่ะ ดูสิ หน้าไม่เหมือนพี่เลยอ่ะ แต่เด็กเป็นลูกพี่นะคะ พี่ผู้ชง พี่จะขอตรวจ DNA นะ แม่จะได้สบายใจ พี่เองก็จะได้สบายใจด้วย ไม่ได้นะ จะมาตรวจ DNA ไม่ได้นะพี่ผู้ชง ทำไมจะตรวจไม่ได้ล่ะ มันกระทบจิตใจของเด็ก ถ้าเกิดลูกรู้ว่าพ่อไม่ไว้ใจถึงขั้นตรวจ DNA โตขึ้นลูกจะรู้สึกยังไง แต่เด็กมันหน้าตาไม่เหมือนพี่เลยนะ ไม่เหมือนที่ตรงไหนล่ะ เหมือนจะตาย ตรงที่มันหน้าเหมือนพวกแขกนะสิ พี่เป็นคนที่มีเชื้อสายจีน ดูลูกสิ หน้าเหมือนพวกแขกขาว เด็กที่ไหนมันก็หน้าตาแบบนี้ทั้งนั้นแหละ พี่อย่าหาเรื่องไม่รับผิดชอบกันเลยดีกว่า ต้อยติ่งเสียงดังเข้าใส่ กลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง แต่เธอก็ร้อนใจมาก หากผู้ชงตรวจ DNA ก็ต้องรู้แน่นอนว่า เด็กนั่นไม่ใช่ลูกของเขา เพราะลูกของเธอหน้าเหมือนเสี่ยกำซึ่งมีเชื้อสายแขกขาวอยู่ด้วย เธอไปหาเสี่ยแต่เขาไม่ยอมมาพบ เธอจึงเอาผลตรวจ DNA ที่เคยแอบตัดเอาเส้นผมเสี่ยกำไปตรวจ เมียของเสี่ยโมโหหนักจึงเอาลูกเธอมา ส่วนตัวเธอนั้นให้ไสหัวไป ต้อยติ่งไม่ยินยอม จะเอาทั้งเงินทั้งลูก จึงโดนเมียหลวงตบจนฟันร่วงจมูกหักปากเบี้ยว กลายเป็นคนเสียโฉม ไม่มีเงินไปทำหูตาจมูกใหม่ ไปรับงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ ชมพู่ ฉันไม่อยากเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนี้อ่ะ ดูสิ เงินเดือนแค่นิดเดียว ช่วยพาฉันไป entertain แขกที่ไหนก็ได้ โอ้ยดูสารรูปเธอสิ จะให้ฉันพาไปได้ยังไงล่ะ เธอไม่ได้สะสวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ใครใช้ให้ไปมีเรื่องกับเมียเสี่ยกำก็รู้อยู่ว่านั่นมาเฟียแท้ๆเลย ทำไมเธอไม่เตือนฉันว่าเมียเสี่ยกำเป็นมาเฟีย ฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าเธออ่ะ จะไปมีเรื่องกับเขาล่ะ โอ้ยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟไป ให้คนสวยๆอย่างพวกฉันเนี่ยเป็นเด็กเอ็นต่อไปเถอะ ต้อยติ่งรู้สึกเสียใจมาก ไม่มีทางออกในชีวิต เธอสูญเสียลูกไป ลูกอยู่กับเสียกรรม เพราะทางฝ่ายนั้นไม่มีลูกชาย ส่วนตัวเธอเสียโฉมไม่มีงานที่ต้องใช้เรือนกายในการแลกมา มีเพียงงานที่ใช้แรงงานในการแลกเงินมาเท่านั้น ถ้าตอนนั้นเธอไม่ลาออกจากมหาวิทยาลัย ป่านนี้ก็คงที่จะเรียนจบ มีเงินมีงานทำ ไม่ต้องคอยไป ไม่ใช่คนที่มีวุฒิการศึกษาเพียงแค่ม.6 ในจะหน้าตาเสียโฉม หาการหางานทำที่ไหนก็ลำบากแบบนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชีวิตของต้อยติ่ง เด็กเสียที่หลงเดินทางผิดค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ